มาม่าโอเค อันนี้รสหม่าล่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มมาม่ากันเลยจ้ะ เนื้อหมู ต้มเอง สิใส่หมูหลายปานใดก็ได้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ บึ้มหนึ่ง อีกได้ไหม บึ้มสอง ใส่หมูลงไปนะจ๊ะ รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปแล้ว อุ้ย หม้อน้อยแหม มันสิพอบ่นี่ บ่ทันได้มาม่าเด้นี่ หมูกับเห็ดเข็มทองก็เต็มแล้ว ปิดฝารอเห็ดเข็มทองสุก ใส่มาม่าโอเคลงไป เปิดแป๊บนึง โอ๊ย หม้อคือเต็มคักแท้ เต็มมากเลย แป๊บนึงไปจัดการกับเส้นก่อน มันเต็มอ่ะ ปิดฝาแป๊บนึง รอให้เส้นสุก เส้นสุกแล้ว บ่ต้องให้สุกหลาย ใส่เครื่องปรุงที่เขามาให้ในซองลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปให้เบิดเลยเด้อพี่น้อง ทุกอย่างเขามีหยังให้ใส่ลงไป มาม่าโอเคคือจึ้งใจมาก อร่อยทุกรส หาซื้อง่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป บิ๊กซี โลตัส คนให้เข้ากันนะคะ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ หอมมาก มากินกันเลยค่ะพี่น้อง มา อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย มาจ้า มากินนำกัน ฮ้อน เส้นข้าวเหนียวนุ่มมาก บ่อืดพร้อม บ่เละ เป็นมาม่าในอุดมคติเลย อร่อยมาก